ทำไมนายทุนต้องชอบเอาเปรียบคนชนชั้นรากหญ้าด้วย รับไม่ได้ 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 ไม่เอาทุนนิยม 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 ขอบพระคุณเจ้าสัวที่ให้โอกาสหนูเข้าไปทำงานนะคะ หนูจะตั้งใจทำงาน เป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนบริษัทให้เติบโตยิ่งกว่าเดิมเลยค่ะ ไม่เอาทุนนิยม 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 เอา เฮ้ย รุ่นพี่คณะเราได้เป็นนายกว่ะ แกเห็นข่าวยังวะ เออโคตรจะเลิศในอนาคตฉันอยากเป็นนายกแบบพี่เขานี่แหละ แกคอยดูเลย หมายถึงนายกรัฐมนตรีเหรอวะ เปล่า จะเป็นนายกเหล่ากาชาดจ้า ฉันนี่แหละว่าที่คุณนายผู้ว่าราชการจังหวัดในอนาคตจ้า
เฮ้ยน่ากลัว ถังป๊อปคอร์นมีเสียงธี่หยดด้วยน่ากลัวเฮ้ยพี่ยักษ์มาช่วยด้วย
ถ้านึกถึงศิษย์เก่าเตรียมอุดมจะนึกถึงใครเป็นคนแรก
โอมค็อกเทลครับ
พี่โอมค็อกเทลครับ
พี่โอมค็อกเทลครับ
พี่หมอฟังค่ะ เพราะหนูเป็นออยฮอร์โมน
พี่หมอฟังหมอฟังเหมือนกันครับ
ฟังนรีกุลค่ะ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
นายขอนามสกุลเขาอีกที
จึงรุ่งเรืองกิจ
ชัชชาติครับว่ากรุงเทพครับ
หนูรู้จักแต่โอปอสุชาตาค่ะ Miss Universe 2024 โอปอสุชาตา ช่วงสี Miss Universe Thailand 2024 โอปอสุชาตา ช่วงสี
คุณธงชัยครับประธานบริษัทเล็กเลจำกัด พี่บอยปกรณ์ครับ
แล้วคิดว่าเราหล่อเหมือนพี่บอยปกรณ์ไหม
ไม่ค่อยครับ
โอ้ยถ่อมตัวนะเนี่ย
นึกถึงแม่ผมครับ ผมรักแม่ครับ
คุณแม่ก็จบเตรียมเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องนึกถึงแม่หันฟ้าชาลอต TU 85ศิลป์ฝรั่งเศสอยู่แล้วค่ะ โอ้เป็นดาราดัง TikToker ชื่อดังของ TU 85เลยนะคะ
พี่หอยจุ๊บค่ะ ดังมากใน TikTok เป็น iconic ของเตรียมอุดมเลย
ไหนร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลงของพี่โอมค็อกเทลสิ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ
ขอสักหนึ่งบทเพลงของพี่โอม
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
อันนี้พี่โอเซิร์ฟไหนเนี่ย
เซิร์ฟสิงคโปร์ครับ
ถ้านึกถึงศิษย์เก่าวิทย์วจุฬาจะนึกถึงใครเป็นคนแรก
อาจารย์ชัชชาติครับ
เราแข็งแกร่งแบบเขาไหม
แข็งแกร่งเหมือนกันคุณชัชชาติครับ
ครูวินตั้งค่ะ
รู้จัก GMMTV ฝากบอกเพื่อนด้วยว่าเพื่อนหล่อมาก
พี่ปอนพลวิทย์ละกันครับเพราะว่าพี่เขาหล่อดีฮะ
อุ้ยเราก็หล่อไม่แพ้เขาปะ
CEO ของปตทชื่อว่าอรรถพล ฤกษ์พิบูลครับผมคุณสารัตน์ CEO ของกัฟนั่นเองครับ
และก็ต้องเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของเราค่ะ ที่เฟรมธีรกิจธี่หยดนี้ 10 ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลย
แล้วคุณผู้ชมล่ะนึกถึงใคร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามจุ๊บจิ๊บ Channel ด้วยนะ ปกติเธอมาโรงเรียนยังไงอะแอปเปิลถ้าเห็นรถเฟอร์รารี่รุ่น limited ที่จอดอยู่ใต้ตึกปะรถฉันเอง แล้วเธออะส้มซ่า นี่เธอยังนั่งซูเปอร์คาร์อยู่อีกเหรอแอปเปิลบ้านฉันเอาไว้แค่ขับไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้าปากซอยเองนะ พอดีฉันนั่งเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวมาเรียนน่ะ จอดอยู่ชั้นดาดฟ้านู่น ว้ายสภาพ นี่เธอกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นด้วยเหรอ ที่บ้านฉันมีเชฟมิชลิน3ดาวมาปรุงอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงทุกมื้ออย่างโอ๊ยก็งั้นๆปะพอดีพ่อฉันเพิ่งซื้อเกาะส่วนตัวแถวแคริบเบียนให้ปลาคาร์ฟที่บ้านว่ายเล่นน่ะ มันเบื่อบ่อแคบๆที่บ้านน่ะ แล้วโทรศัพท์ในมือเธออะยังพับไม่ได้อีกเหรอ ของฉันพับได้มานานละปลาคาร์ฟบ้านฉันก็เคยมีเป็นร้อยตัว ฟังนะ โทรศัพท์ฉันมีกล้องตั้ง4ตัวแถมผลิตจากไวเรเนียมเชียวนะ มีได้แค่นี้เหรอ โทรศัพท์ของฉันมันบาง และก็เบา ดูแล้วน่าจะเบากว่าเครื่องเธอด้วยนะ แล้วก็จอใหญ่ ใจด้วยอยากดูนี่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 ทำได้หรือเปล่า โทรหาแฟนแป๊บ Hello baby I miss you นะคะ นี่ทำได้หรือเปล่า แล้วของเธอเลยยาแอปเปิลโทรศัพท์ยังหนาเป็นก้อนอิฐอยู่หรือเปล่า <laughs> ดอย
ถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณจะพัฒนาอะไรเป็นอย่างแรก
ตัดคอร์รัปชันให้ได้ก่อน เงินมันหายไปเยอะแล้วเงินที่มันจะไปเข้าถึงเครื่องมือต่างๆ ที่ถึงเด็กเนี่ยมันหายไประหว่างทางเฉลี่ยว่า 30%นะ เพราะฉะนั้น 30%นั้นกลับไปอยู่ที่เด็กได้ อะไรที่มันขาดไปมันอาจจะเติมได้ไงงั้นถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการในอนาคตอีก 10-20 ปีข้างหน้าแล้วคลิปนี้มันเกิดมานะ เรื่องเดียวที่ผมจะทำก่อนเพื่อนเลยในกระทรวงศึกษาคือผมจะตัดคอร์รัปชันให้หมดครับ
เลิศค่ะเอาใจช่วยค่ะ
ทำไมนิสิตถึงอยากจะมาเรียนคณะวนศาสตร์ล่ะ เพราะว่าหนูอยากจะเป็นนักวิชาการป่าไม้ค่ะ และหนูก็อยากจะช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติให้อยู่กับโลกของเราต่อไปได้ค่ะ เอาคำตอบจากใจนิสิตจริงๆสิ อ๋อ หนูอยากมีผัวเป็นทาซานค่ะ หนูอยากไปเดินป่าแล้วเจอผู้ชายกล้ามใหญ่ๆ ผิวแทนๆ feel ไทบ้านดำแดดนะคะอาจารย์อู้หูยโคตรจะ taste เลยค่ะอาจารย์ ทำไมนิสิตถึงอยากมาเรียนคณะนิติศาสตร์ล่ะ เพราะว่าหนูอยากเป็นผู้พิพากษาที่ผดุงความยุติธรรมในสังคมค่ะอาจารย์ และก็อยากใช้กฎหมายมาช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะคนด้อยโอกาสที่โดนเอารัดเอาเปรียบในสังคมค่ะอาจารย์ เอาคำตอบจากใจนิสิตจริง ๆ สิ เออ หนูโดนโกงเงินบ่อยค่ะ หนูเลยแค้น ถ้าเรียนกฎหมายจะได้รู้ทันคนโกงค่ะ หนูจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบหนูได้อีกแล้วค่ะอาจารย์ ทำไมนิสิตถึงอยากจะมาเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ล่ะครับ เพราะมันเป็นวิชาชีพที่ได้สร้างสิ่งใหม่ ๆ ให้กับโลกใบนี้ค่ะ โดยหนูอยากจะนำนวัตกรรมและวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนมากที่สุดค่ะ เอาคำตอบที่มาจากใจนิสิตจริง ๆ สิครับ อ๋อ คณะนี้ผู้ชายเยอะดีค่ะ หนูชอบ ถ้าได้เข้าไปเรียนนะคะ หนูจะแต่งหน้าลอนผมไปเรียนทุกวันเลยค่ะ แล้วตอนลอนผมนะคะ หนูจะใช้ Daisy Hair Vitamin Mist ของ Grace and Glow ค่ะ ฉีดบำรุงผมให้ดูเงางามสุขภาพดีจัดทรงง่ายไม่พันกัน แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย เผื่อผู้ชายวิศวะคนไหนอยากมาลองดมก็ยินดีค่ะ ทำไมนิสิตถึงอยากจะมาเรียนคณะสัตวแพทยศาสตร์ล่ะ เพราะหนูรักสัตว์ค่ะ และการรักษาสัตว์มันไม่ใช่แค่การได้ช่วยเหลือชีวิตพวกเขา แต่ยังช่วยสร้างความปลอดภัยและก็สุขอนามัยที่ดีให้กับสังคมด้วยค่ะ เอาคำตอบจากใจนิสิตจริงๆสิ อ๋อ หนูเรียนเพื่อไปรักษาหมาในปากป้าข้างบ้านค่ะ แหมชอบถามหนูดีนักว่าเรียนจบหรือยัง เรียนต่อที่ไหน ได้เกรดเท่าไหร่ ล่าสุดถามหนูว่ามีผัวหรือยังสารแหน่นัก ทำไมนิสิตถึงมาเรียนคณะโบราณคดีล่ะ เพราะว่าหนูอยากจะศึกษาเกี่ยวกับวัตถุโบราณหรือสิ่งของเก่าๆในสมัยก่อนค่ะ เพื่อให้เข้าใจถึงอารยธรรมโบราณมากขึ้นนะคะอาจารย์ เอาคำตอบจากใจนิสิตจริงๆสิ เพราะว่าหนูอยากเป็นแม่หญิงการะเกดของพี่หมื่นสุนทรเทวาค่ะอาจารย์การะเกดเกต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 บูมบูมบูมการะเกดเกตบูมบูมบูมการะเกดเกตบูมบูมบูมการะเกด ถ้าชอบคลิปนี้ของแม่หญิงการะเกดก็อย่าลืมกด follow กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด save กดแชร์ไปให้เพื่อนส่งให้เพื่อนดูเยอะๆเลย แม่ไปทำงานก่อนนะจ๊ะคนเก่ง เดี๋ยวแม่จะรีบกลับมาหาหนูตอน5 โมงเย็นนะ เย้ แม่กลับมาหาหนูไวๆนะคะ5 โมงแล้วทำไมแม่ยังไม่กลับบ้านเลย คิดถึง โอ๊ย5 โมงเย็นแล้วเหรอ รอก่อนนะลูก แม่รีบทำโอทีหาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้หนูก่อนนะลูก
หัวใจจะวายค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยมันมาก
มันมาก
จับสแกมันอย่างเดือด
ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้ เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่
Good morning, everyone. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ภาษาอังกฤษขอนำเสนอคำว่า Curry bamboo shoots orange. In Thai we say แกงหน่อไม้ส้ม Repeat after me. แกงหน่อไม้ส้ม
This is bamboo shoot.
And the reason why we call bamboo shoot orange
is because the bamboo shoot is fermented. มันคือหน่อไม้ที่เอาไปดองอะค่ะ
มันก็เลยออกรสชาติแบบ
เปรี้ยวๆ ส้มๆ And this one is very yummy. This is egg fish. ไข่ปลาค่ะ อร่อยมาก
Would you like to join me? มากินข้าวนำกันเด้ออาย มาเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันกับจุ๊บจิ๊บ Channel อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ เซฟ แชร์ แชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆ เลย เข้าใจไหม
พี่ๆ ทุกคนช่วยโหวตให้น้องอรไทยด้วยนะคะ น้องอรไทยได้เข้าชิงรางวัลใหญ่ระดับประเทศ TikTok Awards Thailand 2025 สาขา Storyteller of the Year
แหมทำมาเป็นพูดภาษาอังกฤษรัวๆ เดี๋ยวจะหลุดฮิตมาก
ไม่เท่าพี่ส้มซ่าหรอกค่ะ วิธีโหวตก็ง่ายมาก เข้าไปที่แอป TikTok Search ว่า TikTok Awards TH แล้วกดตรงนี้ได้เลย พอเข้าไปแล้วจะขึ้นหน้านี้ ฝากเลื่อนลงไปนิดนึง แล้วก็จะเจอหน้าน้องอรไทยนะคะ ชื่อว่าช่องจุ๊บจิ๊บ Channel ฝากจิ้มโหวตให้น้องอรไทย 5 ทีนะคะ 1 2 3 4 5 ฝากกดโหวตแบบนี้ให้น้องอรไทยทุกวันเลยนะคะอ๋อ และถ้าอยากได้สิทธิ์โหวตเพิ่ม ให้พี่ๆเลื่อนหน้าจอลงมา เขาจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะคะ ไปกดเล่นกันจะได้สิทธิ์โหวตเพิ่มฉ่ำๆเลยค่ะ แล้วก็เอามาโหวตเพิ่มให้น้องอ ไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปโหวตกันเยอะๆนะคะ
นี่คือรถบัสที่จะพาความคิดถึงของคุณกลับบ้าน และรถบัสนี้มีบิลกินอยู่ข้างรถด้วย แฟนคลับบิลกินห้ามพลาดเลยนะ นี่เป็นแคมเปญสุดน่ารักจากกัลฟ์ร่วมกับภาพยนตร์หลานม่า ที่อาสารับส่งคุณสู่อ้อมกอดครอบครัว ด้วยบริการรถบัส EV พลังงานไฟฟ้าฟรี กัลฟ์คือบริษัทพลังงานและโครงสร้างพื้นฐาน ต้องการส่งมอบพลังดีๆ Family Power ให้ทุกคนได้ใช้เวลาที่มีค่ากับครอบครัว ทุกคนสามารถมาขึ้นรถได้ที่ใจกลางเมืองเลยค่ะ นั่นก็คือ MRT สถานีสามย่าน ฝั่งวัดหัวลำโพง โดยรถบัสจะพาไปยังสถานีขนส่ง 4 จุดหลักได้แก่ สายใต้ใหม่ หมอชิต 2 บางซื่อ และเอกมัย โดยให้บริการ 6 วัน 3 เส้นทางทั่วกรุง มีบริการระหว่างวันที่ 5-7 และ 10-12 เมษายน 2567 มาแอบกระซิบบอกว่าวันที่ 10-12 เมษาเขามีแจกโปสเตอร์หลานม่าด้วยนะ ห้ามพลาดนะทุกคน ในแต่ละวันจะมีรถบริการทั้งหมด 4 รอบ ได้แก่ 8 โมงเช้า บ่าย 2 1 ทุ่ม และ 3 ทุ่มค่ะ พอไปถึงจุดขึ้นรถจะมีเจ้าหน้าที่มาแจกบัตรคิวขึ้นรถด้วยนะ พี่เจ้าหน้าที่ใจดีและ friendly มากค่ะ มาขึ้นรถกัน พอขึ้นรถบัสแล้วจะเห็นว่าภายในรถดูนั่งสบาย ไม่อึดอัด แถมยังสะอาดมากอีกด้วยนะ ระหว่างนั่งรถก็คือสนุกมากค่ะ มีจอให้ดูบิวกินด้วย แถมแอร์เย็นฉ่ำเลยอะนั่งไปสักพักก็ถึงจุดหมายแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะ อยากให้ทุกคนมานั่งรถบัส EV ของกัลฟ์กันเยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ส่งความคิดถึงกลับไปหาครอบครัวกัน ส่วนจุ๊บจิ๊บขอตัวกลับบ้านไปกอดอาม่าก่อนนะ บ๊ายบาย
ไปดูเรื่องเสือมา ดูจบแล้วอยากมีคาถาอาคมติดตัวเลยนะโมพุทธายะ ปึง ตัวละครท่องคาถาอาคมใส่กันฉ่ำคือไม่ต้องไปดูเนื้อเรื่องก็ได้ไปดูผู้ชายในเรื่องก็ได้ มาริโอหล่อมาก พี่เป้ก็เท่โอ้ยจะบ้าตายส่วนพี่เวียก็คือ daddy เวอร์โตโน่ภาคินเรื่องนี้ MVP มาก ไม่บอกว่า MVP ยังไงต้องไปดูในหนังเอาเอง เป็นหนังไทยที่สนุกมากชอบมาก
ทำไมตัวเองถึงเลือกคบกับเขาอะครับ เพราะตัวเองเป็นคนจิตใจดีไง ตัวเองดูแลเขาแบบเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็คอยห่วงใยเรื่องเล็กๆ น้อยๆทุกอย่างเลย
เอาคำตอบจากใจที่รักจริง ๆ สิครับ อ๋อ ตัวเองหล่อแล้วก็หน้าเล็ดยุดแถมตรงนั้นนะอันเบิ่มเริ่ม
ทำไมพี่ๆถึงอยากจะเป็นข้าราชการกันคะ
อยากจะใช้วิชาความรู้ที่เราได้เรียนมาตอบแทนสังคม เข้ามาทำเพราะว่าสอบติดทุนของกพครับ
ส่วนผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมสอบไม่ติดครับ ที่บ้านให้เป็นครับเพราะว่ามันคง
การรับราชการเนี่ยถ้าเราแบบใส่พลังเข้าไปเยอะเนี่ย surplus ก็ไปตกที่สังคมที่ประชาชนมันเป็นงานที่ทำเพื่อส่วนรวมสังคมดีเราก็ได้อยู่ในสังคมที่ดีประเทศที่ดีครอบครัวเราก็ได้อยู่ใน environment ที่มันโอเค
อาชีพข้าราชการครับมันได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมโดยตรงเหมือนเราเข้าไปเป็นฟันเฟืองหนึ่งเล็กๆ วันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปขับเคลื่อนนโยบายอะไร ถ้าเราเป็นฟันเฟืองที่ดีแล้วเราก็ทำให้มันเต็มที่เนี่ยมันก็เป็นการดึงศักยภาพตัวเองออกมาเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
ต่อมาค่ะ
หมดแล้ว คนแรกพูดเยอะซะขนาดนี้ อันนี้เป็นฟันเฟืองหนึ่งในนั้น ผมก็เป็นอีกเฟืองหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันแล้วกันครับ ช่วยกันพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นเหตุผลหลักๆก็มีรุ่นพี่หลายๆคนเป็นไอดอลครับเราก็เลยอยากจะเจริญรอยตาม
เป็นใครบ้างคะ
ชุด67เป็นไอดอลนั่นเองครับ